<laughs> ชุนมากเลยฮะ เธอได้ยินเสียงนั้นไหม เฮลิคอปเตอร์มาแล้วเร็วมาก เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาชาคานคาชาคานถลกนั่งมันออกมาให้หมดถลกนั่งมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายทุกคนวันนี้เนี่ยเราอะมีเรียนกับครูวัดอะเป็นวิชาดำรงชีพในป่า สายป่านกับสายแลนว่าไงอะเราจะต้องไปทางไหนต่อเหรอ
เราว่าน่าจะต้องไปทางนู้น
ทางนู้นใช่ไหม
ใช่
เราก็เดินอ้อมนิดนึงก็จะถึงแล้วใช่ปะ
ใช่
โอเคเนี่ยเธอเราอ่ะเพิ่งมาจากเบรุตเลยอ่ะเมื่อวานเนี้ยคือทุกอย่างมันระเบิดแล้วเกิดขึ้นเร็วมากส่วนเราอ่ะปลิวจากท่าเรือมาที่สนามบินน่ะเธอ ฉันตกใจมากแล้วเขาก็เลยเตรียมกระเป๋าไว้ให้แล้วก็บอกว่าขึ้นเครื่องกลับไปเลยเพราะว่ามันมีการโจรกรรมเกิดขึ้นจนเกิดการระเบิดฉันตกใจมากเลยอ่ะ <laughs> แต่วันนี้ก็ต้องมาดำรงชีพในป่าอีกอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรอดไหมอ่ะชีวิตฉันมันเจอแต่เรื่องแบบร้ายๆอ่ะสายป่านว่าไหมสายแลนด้วย
แต่เธอจำเป็นต้องเอากระเป๋ามาขนาดนี้เลยเหรอ
เราอ่ะต้องรีบมาเลยคือเราลงที่สนามบินสุวรรณภูมิก็7 โมงแล้วอ่ะแล้วเรา8 โมงเขาก็เรียกรวมกองอ่ะเราก็เลยแบบขี้เกียจวางเราก็เลยลากมาเลยละกันฐานครูวัดอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราอาจจะเลยกันมาแล้วก็ได้นะ
เราเห็น อ๋อฉันรู้แล้วครูวัดตอนที่ฉันนั่งสายการบินวัดอะไรมาฉันผ่านครูวัดครูวัดอยู่แถวปากเกร็ดอ่ะตอนที่ฉันมาจากปทุมธานีอ่ะมันมีครูวัดอยู่อ๋อบางครูวัดเหรออุ้ยใส่เล็กเขาเขินนะเดี๋ยวเราอ่ะไปหาครูวัดกันดีกว่าเพราะว่าฉันอยากทำอาหารมากแล้วล่ะเนาะ เราเจอกัน น้ำเฮียอะไรก็มาด้วยกันสิ <laughs> มา
เนตรนารีทั้งสามคนนั้นน่ะมานี่
สายป่านสายแลนครูวัดเรียกแล้วรีบเร็วๆเข้าเร็วๆเธอ ไว้หมวกฉัน แถวตรงแถวตรงเธอเรียงเลยนะเธอเรียงหน้ากระดานทั้งหมดแถวตรงตามระเบียบพัก
กริชชี่หมวกไปไหน
หมวกอยู่บนหัวค่ะ หมวกหนังหัวหนูชาค่ะหนูเลยไม่ค่อยรู้สึกว่าหมวกมันหล่นหรือเปล่าครูวัดค่ะพวกหนูมารายงานตัวแล้วค่ะกลุ่มเมาคีค่ะครูวัดจะสอนอะไรพวกหนูคะ
เอาล่ะวันนี้ จะมาสอนเรื่องการดำรงชีพในป่าให้พวกเธอเตรียมทำอาหารเผื่อเวลาเหตุฉุกเฉินก่อนที่ครูจะสอนจะให้พวกเธอทั้ง3คนทำอาหารมาหนึ่งอย่างเพื่อเป็นการทดสอบว่าพวกเธอทั้ง3คนมีคุณสมบัติเหมาะที่จะเรียนวิชานี้ไหม
ได้ค่ะครูกริชชี่กับสายแลนแล้วก็สายป่านจะทำอย่างสุดฝีมือค่ะ
แล้ว ไม้งามไปไหน
หนูต้องขอโทษครูด้วยนะคะพอดีระหว่างเดินมาหนูเจอขี้หมาค่ะหนูก็เลยเอาไม้งามไปเขี่ยแล้วทีนี้ไม้งามมันก็เลยเหม็นขี้ค่ะหนูก็เลยต้องทิ้งไป
งั้นเลิกแถวได้
ไว้ใจได้เลยค่ะ ทั้งหมดแถวตรงเลิกแถว เธอ เราต้องมาประชุมกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรดี ฉันอยากกินของเผ็ดๆตอนนี้เราอยู่ในป่าใช่ไหมเราก็ต้องกินอะไรป่าๆผัดเผ็ดผัดฉ่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็เนื้อหมูก็เป็นหมูป่าละกันเป็น
แล้วเราจะหาหมูป่ายังไง
สำหรับผัดฉ่าหมูป่า เราจะหาหมูป่ายังไงเธอลืมไปแล้วหรอว่ากลุ่มเราชื่อว่ากลุ่มเมาคีเมาคีต้องล่าสัตว์เพราะฉะนั้นเราต้องไว้ใจเรื่องของสัญชาตญาณของเรา
ใครจะล่า
โอ๊ยโอ๊ยฉันเจอแล้วฉันเจอหมูป่าแล้วเธอ มันโดนแล้ว โอ๊ย หมูป่ามาเป็นถุงเลยอะใส่แลนดีมากนี่ใช่ไหมสัญชาตญาณหมาป่าที่อยู่ในตัวเธอเธอนี่มันสมกับการเป็นเมาคีจริงๆเลยนะเธอล่าสัตว์ไม่พอเธอยังแล่เนื้อมาให้ด้วยอะฉันขอบคุณเธอมากๆเก่งมากสายแลนฉันภูมิใจตัวเธอมากเอางี้ฉัน จะขอสนับสนุนเครื่องปรุงแล้วก็อุปกรณ์การทำเอง
เดี๋ยวเธอจะเอาเครื่องปรุงมาจากไหนนี่อยู่ในป่า
เธออย่าดูถูกบ้านฉันอภิมหาเศรษฐีอย่างฉันเนี่ย ไม่เคยไม่มีอะไรเธอเดี๋ยวเธอมาดู
กระเป๋าใบแค่นี้เนี่ยนะ
แน่นอนเธออย่าดูถูกนะฉันบอกไว้ก่อน โอ๊ยวุ่นวายมาก ทำอาหารเราต้องมีอะไรบ้างนะ
เราต้องมีเตา
เตาเหรอได้ฉันมีเตาใช่ไหม <laughs> นี่เธอดูเธอตรงนี้อะไรอีก
มีเตาต้องมีแก๊สสิ
มีแก๊สเหรอแก๊สก็มีได้เธอดูนี่ แก๊สกระป๋องสำหรับการทำมาหากินพ่อฉันเนี่ยรู้ว่าการมาไทยแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ย ฉันต้องไม่มีที่อยู่เป็นแน่เขาเลยคิดว่าฉันต้องหากินในป่าเพราะฉะนั้นเตากับแก๊สเป็นสิ่งสำคัญ
กระทะล่ะ
กระทะเหรอสักครู่อ๋อมี <laughs> โอ้ยบ้านฉันเนี่ยนะ เตรียมพร้อมจริงๆเลยกระทะ พร้อมตะหลิว และฉันบอกให้ว่า กระทะเทฟลอนเนี่ยไม่ขนามือฉันหรอกต้องเป็นกระทะไทยครัวไทย เธอต้องการอะไรอีก
เครื่องปรุงล่ะ
เครื่องปรุงเหรอเมื่อกี้กินอะไรนะ
ผัดฉ่า
ผัดฉ่าสักครู่ <laughs> มีพ่อจะให้มา3 รสเลย นี่เป็นเครื่องปรุงจาก DD Chef อร่อยเหมือนเพิ่งโขลกมาจากครกเป็นเครื่องปรุงที่เข้มข้นมากเหมือนโขลกมาจากครกจริงๆเธอไม่ต้องพกสมุนไพรหรือพืชอะไรทั้งสิ้นอาหารพืชผักสวนครัวเธอไม่ต้องมีเธอมีแค่นี้เธอทำอาหารได้วันนี้ฉันมี3 รสพ่อฉันเอามาให้ มีผัดฉ่าผัดขี้เมา ผัดกะเพราและเครื่องสามเกลอ
แต่เราไม่เป็นเชฟอะเราจะทำได้เหรอ
มันง่ายมากเพียงแค่เธออ่านตามนี้ทำได้คุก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 เขาเรียบร้อย
ไม่ต้องปรุงเหรอ
ไม่ต้องปรุงของมันดี อ่ะเธอเอาอะไรอีก
คอแห้งอะร้อนมากเลย
คอแห้งใช่ไหม สักครู่ นี่ กระติกน้ำจากเบลเยียม ถือไว้สายแลนเป๊ปซี่จากอเมริกา ฉันกินไปแล้วครึ่งขวดแก้วนี่รู้ไหมที่ไหนสนามหลวง2นี่ฉันบอกเลยว่าขายดีมากนะ เอาล่ะจะมีอะไรอีกไหมน่าจะหมดแล้วโอเคงั้นอย่าให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวครูวัดจะรอเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเมาคีโซ่
โซ่
เมาคีโซ่
โซ่
เลยก่อนที่เราจะทำ หมูป่ากันนะเราต้องร้องเพลงประจำหมู่เราก่อน ชื่อว่าเพลงเมาคีล่าสัตว์เธอร้องเธอเต้นไปกันเป็นใช่ไหมฉันรู้มันอยู่ในสายเลือด
ฉันร้องฉันไม่เต้น
เธอจะไม่เต้นหรอ
ใช่
ก็ได้งั้นเราเต้นขอร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์เพื่อบูชาหมูป่าที่เสียสละเนื้อสัตว์ให้เรากินเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแชคาคาแชคาตลกนั่งมันออกมาให้หมดตลกนั่งมันออกมาให้หมดอ่ะมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
มัน พอแล้ว พอแล้วทุกคนหยุดร้องเพลงหยุดร้องเพลงก่อน มันเป็นเพลงที่ปลุกใจพวกเรามากเลยอ่ะสายแลนเราดีใจมากเลยเธอเราลืมไปว่า
อะไร
เราไม่มีโต๊ะทำกับข้าว
อ้าวแล้วจะเอาจากไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้พ่อฉันส่งผ่านเฮลิคอปเตอร์มาให้ดีไหมพ่อทำได้ทุกอย่าง
โอ๊ยโทรไปไหนอะ
เบอร์พ่อฉันเนี่ยจะเป็นรหัสลับมันจะกดเยอะนิดนึงฮัลโหลคุณพ่อคะตอนนี้กิชชี่อยู่ในป่าหิมพานต์นะคะ ค่ะป่าหิมพานต์ค่ะตอนนี้กิชชี่ต้องการโต๊ะหนึ่งตัวค่ะเพื่อเอาไปทำกับข้าวคุณพ่อส่งมาให้ที่ป่าได้ไหมคะเฮลิคอปเตอร์ค่ะปักหมุดไปให้ในไลน์นะคะแล้วคุณพ่อก็ให้นักบินโยนโต๊ะลงมาให้หน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณพ่อรักพ่อนะคะจุ๊บ เธอได้ยินเสียงนั้นไหม เฮลิคอปเตอร์มาแล้วเร็วมาก อุ้ยตายตายตาย เขาโยนโต๊ะแล้วเขาโยนโต๊ะแล้วเธอโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยขอบคุณคุณพ่อมากเลยค่ะ เจอโต๊ะแล้ว โอ๊ย โอ๊ยคุณพ่อส่งโต๊ะใหญ่มามากเลยอะทุกคน เอาตั้งตรงไหนดีล่ะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
ตรงนี้เนาะ โอ้ย แหมเธอขนาดเธอยังฆ่าหมูด้วยมือเปล่าเลยแถมแร่ฉันอีกเธอไม่ว่าฉันแข็งแรงก็ไม่ได้หรอกนะ เธอเองก็เหมือนกันแหละเมาคีสู้ไหม
โอเค สู้
เมาคีสู้ไหม
สู้
เริ่มเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวครูวัดจะรอนานเนาะอันเนี้ย DD Chef อะเขาเรียกว่านะสดใหม่เหมือนเพิ่งออกจากครกนะคะเขาเน้นเรื่องความง่ายมากจริงๆเราสามารถเอาอันเนี้ยใส่กับเนื้อสัตว์แล้วคลุกเข้าไมโครเวฟก็สามารถกินได้เลยประหนึ่งว่าเหมือนกับเป็นอาหารที่เพิ่งทำออกมาจากร้านเราเลยไม่มีผักไม่มีอะไรเลยเพราะถ้าเราหาผักแถวนี้เราจะได้พวกตำลึงหรือใบแมงลักหรือว่าพวกดอกแครดอกสโหน่อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เข้ากับผัดฉ่าเราไม่ใส่ดีกว่ารสชาติที่มีแค่หมูกับอันนี้จะออกมาเป็นยังไงเนาะดีไหมทุกคน
เดี๋ยวแต่ผมเธอไปไหนอะ
อ๋อผมฉันหล่อเมื่อกี้ตอนที่ฉันวิ่งเอาโต๊ะมาเสร็จอะฉันรู้สึกรำคาญฉันก็เลยวิ่งไปให้นักบินอะที่คุณพ่อจ้างมาตัดให้ก็เลยสั้นๆอย่างนี้แหละฉันจริงๆฉันไม่ค่อยชอบผมยาวหรอกฉันรำคาญเขาบอกว่าให้เราอะ ใส่อันเนี้ย1ช้อนโต๊ะต่อสัตว์100 กรัมวันนี้เรากินกันเยอะ เราใส่ประมาณอันนี้ครึ่งกิโลวันคือสายแลนอ่ะเขาไปล่าหมูป่ามาจากตัวนึงไม่รู้แล่ยังไงให้เหลือครึ่งกิโลงงมากหมูป่าตัวเป็น100 โลเนาะน่าฉันเก่งเหรอโอเคจะเชื่อก็ได้นะงั้นเราใช้แค่ครึ่งถุง250 กรัมแล้วก็จะใส่ใน2ช้อนโต๊ะกะเอาเพราะว่าคุณพ่อฉันน่ะก็งงมากเลยเอากระทะเอาเตามาให้แต่ไม่เอาช้อนมาให้นะฉันก็งงคุณพ่อฉันเหมือนกันนะเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเนาะ
โอเค เสร็จแล้วจะเอาอุปกรณ์มาจากไหนอีกอะ
ไปค้นมาเมื่อกี้
อ้าวใส่อะไรก็มีพกมาด้วยเหรอเห็นไหมน้อง
กระเป๋าเธอแหละ
อ้าวเขาบอกพ่อฉันเหรอเนี่ยโอ้ยตายแล้วฉันด่าพ่อฉันไปตั้งนานเอาล่ะทีนี้เขาบอกว่าให้เราอะเอาวันนี้ใส่ลงไปก่อนวันนี้เราใช้2ช้อนโต๊ะเนาะเพราะเราใช้หมูสับประมาณ200 กรัมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผู้อาจจะถามว่าเราน้ำมันไม่ต้องใส่หรอก็คืออันนี้เขามีการใส่น้ำมันรำข้าวมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตักใส่ได้เลยแล้วก็เปิดไฟกลางๆเขาบอกว่าให้รอจนมันมีเริ่มมีกลิ่นอโรมาออกมาคือกลิ่นหอม ก็เริ่มใส่เนื้อสัตว์ได้เลยแล้วก็ผัดจนสุกเป็นอันเสร็จเขาให้ใส่อันนี้ก่อน
โอ้ไฟแรง เต็มหน้าเธอเลย
กลิ่นอโรมาออกมาคือกลิ่นหอม มันไม่ไปแล้ว มันกลิ่นมันหอมมากเลยอะใส่เลยก็ได้นะ
อ่ะ
แล้วเราก็ผัดจนกว่าเนื้อหมูจะสุก
มันไม่น้อยไปหรอเครื่องแกง
เครื่องแกงไม่น้อยเราใส่หมูเยอะขออีกสักช่องนึงนะเอาจริงๆอ่ะถ้าคนชอบรสจัดอ่ะก็ใส่ไปเยอะก็ได้นะเราไม่ว่า ผัดไปเรื่อยๆจริงๆน่าจะมีใบโหระพาแถวนี้เนาะ
มีแต่ใบไผ่แทนกันได้ไหม
ไม่ได้ สายแลนอย่าหาอะไรเก็บอะไรกินข้างทางอย่างนี้ฉันไม่เอาจอกแหนมาผัดเลยละฮะสายแลนเอาล่ะเธอก็ผัดไปแค่นี้เป็นอันเสร็จง่ายมากแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเราขนมาตั้งเยอะเพื่อให้ใกล้เคียงกับอาหารตามสั่งมากขึ้นเมื่อกี้ก็เลยให้สายแลนอ่ะไปตัดอ้อยมาเลยได้น้ำตาลทรายมาหนึ่งแล้วก็เราเจอโอ่งหมักปลาอยู่ตรงนี้ก็เลยได้น้ำปลามาขวดหนึ่งนะก็เดี๋ยวเราลองปรุงดูว่ามันจะใกล้เคียงกับในร้านอาหารมากไหมแต่กินแบบเมื่อกี้ก็ดีสำหรับคนที่ต้องการลดโซเดียมเนาะแต่เติมนิดหน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะจืดไปเลยแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็น้ำตาลนิดนึงกะเอาก็อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปเนาะทำอาหารสำเร็จรูปนะคะไม่ควรใช้ไฟแรงมากเพราะว่า กลิ่นเครื่องแกงมันจะระเหยออกไปหมดนะก็ทุกคนใช้แค่ไฟปานกลางก็พอนะคะ
เครื่องเทศเขาเยอะอะเนาะ
<laughs> ชุนมากเลยฮะกลิ่นอโรมาออกมาคือกลิ่นหอม
ไม่ขึ้น
วันนี้เราเหนื่อยกันมากร่างกายเราขาดโซเดียมเอาล่ะปิดแก๊ส
หืมกลิ่นหอมมาก
แล้วเรามาจัดจานกันจริงๆมันจะสวยกว่านี้ถ้าเรามีพวกพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดด้วยแต่ในป่าเนี่ยหาไม่ได้เราเจอแค่ต้นอ้อยกับโอ่งหมักน้ำปลาแค่นั้นเนาะก็เลยได้มาแค่นี้แต่เราคิดว่ามันก็น่าจะอร่อยแล้วล่ะนะอ่ะดูนี่คือผัดฉ่าหมูป่าแบบเวอร์ชันง่ายๆมีแค่เครื่องปรุงกับเนื้อหมูแล้วก็ผักตามใจชอบเท่านั้นแต่พอดีไม่ชอบผักก็เลยไม่ตามใจนะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้าทั้งร้อนทั้งเผ็ด พอเติมน้ำปลาเท่านั้นแหละ
เค็ม
เค็มใส่แลนเธอไม่ได้ทำเป็นคนอย่างนี้อ่ะนี่คือผัดฉ่าที่เราต้องการ กลิ่นรสมาเต็มจากตอนแรกที่มีแค่กลิ่นวันนี้เติมรสเข้าไปด้วย ดีมากเอาล่ะอย่างเนี้ยฉันอยากจะกลับให้ครูวัดได้ชิมจริงๆแล้วล่ะเดี๋ยวให้ครูวัดชิมกันเลยเนาะครูวัดคะ นี่ค่ะจากกลุ่มเมาคีเป็นเมนูหมูป่าผัดฉ่าค่ะรับรองว่าอร่อยมากจากฝีมือของกริชชี่เองค่ะ ชิม
ไปดูซิอร่อยจริงเปล่า
ไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอ ยังไงคะ อีกเหรอคะ จุก ค่ะ
ถึงเครื่องมาก
ถึงเครื่องมาก เป็นไงคะรสชาติ
จัดจ้าน
จัดจ้าน
ผ่านเลยเผ็ดแซ่บกำลังดี
ครูวัดไม่พูดอะไรต่อครูวัดจะกินอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ฮะ
อย่างนี้พวกหนูต้องเรียนอะไรอีกไหมคะ
ผ่านได้เลยให้เอเลยวิชาเนี้ย
ไอ้เมาคีปรบมือค่ะ โอ๊ยผ่านแล้วว่าคุณพ่อต้องภูมิใจแน่เลย เอางี้ก็ยังไงเนี่ย ครูฮะปล่อยครูก็ไปปล่อยครูก็ไปเถอะยังไงเนี่ยถ้าไม่ได้ DD Chef เนี่ยกลุ่มเมาคีคงไม่รอดแน่เลยอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณ DD Chef มากนะคะงั้นเดี๋ยวสายแลนเดี๋ยวมีอีก2เมนูเนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยพาออกจากป่าแล้วก็ไปทำกันที่บ้านฉันดีกว่า
ใช่ยุงเยอะมากเลยเราควรออกเราควรออก
เนาะ ยุงเยอะใช่ไหม ยังไงติดตามกันตอนต่อไปได้เลยนะจ๊ะวันนี้กลุ่มเมาคีลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า